พอหลังๆพอเดือนหลังๆมันมาทุกวัน มาโดยที่ไม่หยุด ไม่หยุดก็คือ วัดมันไม่มีวัดไหนที่จะมารับรองศพพวกนี้ คือต่างคนต่างกลัวกันหมด
ขยับไปนิดนึงนะครับขยับตามดูตามจุดแดงนะครับ นะครับ
ค่ะแก้ปวด เวลามันปวดนะหนูมันปวด
1 2 3ครับ ขอบคุณครับ
เดี๋ยวตรงนี้อย่าบัง ว่าไงคะเหนื่อยยังอ่ะ เออ โอ้พระเยอะดีแล้วเนี่ย จะแทงเข้าหรือเปล่าเป็นไข้ใครโชคดีก็ไม่เป็น มาตรการการจำกัด mobility คือการเคลื่อนย้ายไปมาของคนเนี่ย เพราะฉะนั้นเราก็ต้องหามาตรการที่เหมาะสมนะจ๊ะ คราวนี้ ถ้าเราห้ามคนทั้งหมดมันก็คงยากอะนะแต่คราวนี้ทุกจังหวัดทุกพื้นที่ต่างจังหวัดเขามีมาตรการเขาอยู่แล้วใช่ไหมในกรณีที่เคลื่อนย้ายจะไปถ้าสมมติเขาเคลื่อนย้ายไปจากพื้นที่ที่มีการแพร่ระบาดเนี่ยเขามีการควบคุมอยู่แล้วล่ะแต่ข้อสำคัญคือไม่อยากให้เคลื่อนย้ายนั่นแหละก็ต้องขอร้องกันในช่วงนี้นะจ๊ะ หมดเนี่ยลูกไม่งั้นมันอ้าตรงนี้ไงลูก จ้ะส่งเขาฉีดแล้วเรียบร้อยปลอดภัยดีไม่ต้องเป็นห่วงนะจ๊ะที่รักใช่ไหม รอมานานแล้ว เพราะว่าวันนี้มัน เดินฉีดแล้ว ฉีด ล้างมือขอบคุณทั้งคนมาฉีดให้ความร่วมมือกันต้องระวังตัวให้มากที่สุดนะจ๊ะ ไม่มีใครระวัง ล้างมือ ช้อนตัวเองอะไรทำนองเนี้ย
สำหรับโมเดลอู่ฮั่นนะครับเป็นข้อพิจารณาของกระทรวงสาธารณสุขนะครับซึ่งเมื่อวานท่านอธิบดีกรมควบคุมโรคนะครับท่านได้พูดถึงกรณีนี้เพราะฉะนั้นก็เมื่อถึงเวลานั้นแล้วเนี่ยคงต้องฟังกระทรวงสาธารณสุขนะครับว่าจะมีการประเมินอย่างไรนะครับจำเป็นต้องใช้โมเดลลักษณะโมเดลอู่ฮั่นหรือไม่นะครับแต่ทางด้านศบคมีความพร้อมครับในทุกกรณีครับ